ไงวะเนี่ยมีได้ไง
จับเองเลยล่ะ
อ๋อ
ตะโขงครับตะโขง
ผู้ที่ตรวจสอบความเรียบร้อยสวนสาธารณะสามสิบห้าไร่ สิบเจ็ดสามสาม
เป็นไงมั่งฮะ
ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลุยดิบครับ ลุยดิบในวันนี้จะขออนุญาตออกจากเรื่องของงูกันบ้างนะ เราจะไปคุยถึงเรื่องสัตว์ชนิดอื่นๆกันนะครับ และสัตว์ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะก็จะเป็นสัตว์ที่หาดูได้ยากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์นะครับ ถ้าใครติดตามข่าวนะครับ ก็คงจะรู้ว่าสัตว์ชนิดนี้คืออะไร นะครับ คือเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ด่านสำโรงนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ ทางเทศบาลด่านสำโรงนะครับ ก็จะมีหน่วยงานดับเพลิงนะครับ ที่เขาคอยช่วยเหลือประชาชนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของงูเข้าบ้านบ้างนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของปัญหานะครับ ความขัดแย้งระหว่างสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ วันนี้ชาวบ้านแจ้งเข้ามาว่ามีจระเข้นะครับ อยู่บริเวณบ้านเขา ซึ่งตอนแรกนะเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเขาก็คิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันไม่น่าจะมีจระเข้ชาวบ้านอาจจะเห็นตัวเงินตัวทองนะครับ แล้วก็เข้าใจผิดหรือเปล่านะครับ เขาก็เลยทำการเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ นะครับ และพอไปถึงเนี่ยเขาบอกว่า แวบแรกที่เห็นเนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นจระเข้จริงๆนะครับเขาก็เลยดำเนินการจับออกมานะครับ โดยการใช้บ่วงคล้อง ปรากฏว่าพอจับขึ้นมานะครับ มันไม่ใช่จระเข้ครับ
เฮ้ยได้ไงวะเนี่ยมีได้ไง
จับเองเลยล่ะ
อ๋อ
เฮ้ยถ่ายรูปไว้หน่อยดิ
ถ่ายรูปครับเราถ่ายรูปก่อน เขาเรียกอะไรครับเนี่ยเทศบาลรู้ไหม
ตะโขงครับตะโขง
อันนี้คือไม่ไม่ไม่
ออกไอ้เรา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 เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ดิลูก ถ่ายรูปหน่อย
ผู้ที่ตรวจสอบความเรียบร้อยสวนสาธารณะสามสิบห้าไร่
ผู้ใหญ่นั่งลงผู้ใหญ่นั่งลง
สิบเจ็ดสามสาม
ลงไปหน่อยไหม
เป็นไงมั่งฮะ ทำไมไม่อยู่กับเตือนเลยเนี่ยเอาเฮงเฮงเฮงรวยนะ
เออรวยๆนะแต่ละวัน
แล้วนี่จะไปที่ไหนครับ
ประชาชนนะครับเขาแจ้งแจ้งเข้ามาในศูนย์ของเรา เขาแจ้งขึ้นมาว่าเป็นจระเข้ทางเราก็ยังเอะใจว่า ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเป็นจระเข้หรือจะเป็นตัวเงินตัวทองอะไรพวกนี้ครับ พอเราไปถึงปุ๊บเขาจะโผล่เฉพาะตรง จมูกของเขา แล้วเราค่อยใช้ห่วงอะครับใช้ห่วงอะนะใช้ห่วงค่อยๆค่อยๆค่อยๆไล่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 ปุ๊บและดึงทีแรกอะ เรายังไม่รู้เขาแจ้งมาเป็นจระเข้ แต่พอค่อยๆลากขึ้นมาเขาน้องเขาก็ไม่ดิ้น อ๋อ ตะโขง เขาก็โอเคอะเขาแบบเหมือนว่าแบบ ยอมอะ
ตะโขงชนิดนี้นะครับก็จะเป็นตะโขงมาลายูนะครับซึ่งจะเป็นสายพันธุ์ตะโขงที่พบในประเทศไทยเช่นกันนะครับแล้วก็พบในมาเลเซียนะครับในอินโดนีเซียนะครับแต่ไม่ใช่ตะโขงอินเดียนะครับคือความแตกต่างเนี่ยก็ดูที่บริเวณปลายปากนะครับก็คือว่าตรงบริเวณปลายปากถึงจมูกเนี่ย ตะโขงอินเดียเขาจะมีก้อนนะครับเป็นก้อนเหมือนก้อนขี้หมาใหญ่ๆนะครับอยู่ตรงบริเวณปลายปากแต่ตะโขงมาลายูเนี่ยจะไม่มีนะครับ ซึ่งพอเห็นแบบนี้นะครับหลายคนก็สงสัยว่ามันเป็นไปได้ไหมว่ามันจะมีตะโขงมาลายูเนี่ยมันหลงเหลือในประเทศไทย ทีมงานของเรานะครับที่เข้าไปดูตะโขงตัวนี้บอกว่าตะโขงตัวนี้มีอุปนิสัยที่มีความคุ้นชินกับคนมากๆก็คือไปดูใกล้ๆก็ไม่ตื่นนะครับไปจับก็ไม่ดิ้น นะครับนั่นหมายความว่ามันน่าจะมีเขาเรียกว่าความคุ้นเคยกับมนุษย์มากๆจึงสันนิษฐานว่าตะโขงตัวนี้เนี่ย น่าจะเป็นตะโขงตัวที่ถูกมนุษย์นำมาเลี้ยงแล้วก็หลุดออกมาครับ คือผมจะไม่ฟันธงว่าในธรรมชาติเนี่ยมันสูญพันธุ์ไปแล้วนะแต่ว่า เท่าที่ฟังจากอาจารย์หลายๆท่านมาบอกว่ามันถูกคุกคามนะครับถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างหนักนะครับถูกล่าอย่างหนักในอดีตจนปัจจุบันเนี่ยครับมันไม่มีร่องรอยของตะโขงเลยนะครับนอกจากในบางพื้นที่นะของทางภาคใต้ประเทศไทยซึ่งเอาตรงๆนะครับก็ ยังไม่ได้มีรายงานการเห็นที่แบบชัดเจนนัก นะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราเจอตะโขงตัวนี้ก็ถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับคือในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีสัตว์ในตระกูลจระเข้อยู่สามชนิดนะครับก็คือหนึ่งจระเข้น้ำจืดนะครับสองน้ำเค็มและสามตะโขงมาลายูตะโขงเนี่ยเขาจะมีปากที่มีโครงสร้างแบบเหมือนยาวฮะยาวแล้วก็เรียวนะครับแล้วก็มีหน้าตัดแคบแคบมากๆนะครับซึ่งลักษณะโครงสร้างแบบนี้เนี่ยถูกออกแบบไว้สำหรับการล่าสัตว์ที่มีขนาดเล็กครับอาจจะเป็นปลานะครับเป็นสัตว์น้ำขนาดเล็กหรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆนะครับริมฝั่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตะโขงโตเต็มวัยสามารถยาวได้ถึงห้าเมตร และด้วยขนาดที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับในประเทศมาเลเซียเคยมีรายงานว่าพบหัวกะโหลกของมนุษย์นะครับในท้องของตะโขง นะครับหรือว่าอินโดนีเซียนะครับก็มีรายงานนะครับว่าตะโขงคาบมนุษย์นะครับเหมือนลักษณะการล่าลักษณะเป็นเหยื่อซึ่งเราก็ไม่สามารถทราบได้นะครับว่าตะโขงจงใจล่านะครับหรือว่า มันอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่ที่มนุษย์จมน้ำไปแล้วแล้วตะโขงเนี่ยมีการลากซากขึ้นมานะครับคือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าความก้าวร้าวของตะโขงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีมากเหมือนจระเข้ คือถ้าเรียงลำดับนะครับความก้าวร้าวนะครับของจระเข้ในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องให้น้ำเค็มเบอร์หนึ่ง เพราะว่าจระเข้น้ำเค็มเนี่ยนะครับจากที่ได้ศึกษาข้อมูลมานะครับเขามีความก้าวร้าวสูงนะครับเพราะว่าเขาต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับอยู่ในน้ำทะเลนะมีความแข็งแรงมากนะครับแล้วก็บางทีก็มองว่ามนุษย์ก็คือเป็นหนึ่งในห่วงโซ่อาหารของเขา จระเข้น้ำจืดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วความก้าวร้าวก็จะค่อนข้างต่ำนะครับเราจะเห็นว่าตามบึงบรเพชรนะครับก็จะมีจระเข้น้ำจืดที่อาศัยอยู่ในธรรมชาตินะครับแล้วก็ไม่ได้มีภัยต่อมนุษย์แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องระมัดระวังนะครับส่วนตะโขงเนี่ยเอาตรงเลยนะครับว่าความก้าวร้าวนี่น้อยที่สุดในสามชนิดนี้แล้วนะครับก็คือว่าในอดีตเนี่ยผมเคยมีการทำงานร่วมกับนะครับส่วนวิจัยนะครับของสวนสัตว์นครราชสีมานะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไป กู้ไข่ตะโขงนะครับก็คือว่าเราเอาไข่ตะโขงเนี่ยมาฟักนะครับยังพื้นที่ของส่วนวิจัย นะครับซึ่งเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับไปรับชมได้ครับ
มันเป็นเรื่องที่สุดยอดมากครับ ตอนนี้เราอยู่ห่างจากตะโขงนะครับ ไม่เกิน สามสี่ เมตรนะครับ คือพฤติกรรมของตะโขงนะครับ จะต่างจากจระเข้นะครับ แบบที่พี่เขียงบอกนั่นก็คือว่าความก้าวร้าวเขาน้อยมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นที่ตั้งครับ ทุกคนนะครับจะไม่มีความประมาทครับ จะ พยายามจับสัญญาณของมันอยู่ตลอดเวลานะครับ ว่าเขาจะมีพฤติกรรมอย่างไร เจอแล้วครับ อ๋ออยู่นี่เองครับ ว้าวนี่คือไข่ของตะโขงนะฮะ ดูครับ เราต้องค่อยๆนะครับระมัดระวังนะฮะ โอ้ คือในการที่เราจะเคลื่อนย้ายนะครับหรือสัมผัสไข่เนี่ยต้องมีความระมัดระวังอย่างสูงนะครับ ไข่สัตว์เลื้อยคลานไม่สามารถที่จะพลิกได้นะครับไม่เหมือนไข่ไก่นะครับไม่เหมือนไข่สัตว์ปีกนะครับดังนั้นในการที่จะยกขึ้นมาเราต้องคงตำแหน่งเดิมของมันไว้บางครั้งเราก็จะมีการมาร์คใช่ไหมฮะว่าจุดบนอยู่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าไข่เนี่ย มีในปริมาณที่มากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองนำไข่เอาขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่ครับ ฟองใหญ่มากครับเห็นไหมฮะ นะครับ นี่ก็คือไข่ของตะโขงนะฮะ มันเยี่ยมมากเลยฮะ นะครับ และวิธีในการขนย้ายนะครับก็ต้องเต็มไปด้วยความระมัดระวังเช่นกัน
แม้แม่ตะโขงนะครับจะดูสงบเสงี่ยมนะครับแล้วก็เรียบร้อยเนี่ยแต่เวลาเราทำงานนะครับเราก็จะระมัดระวังเสมอแล้วก็ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท เพราะว่าเขาอาจจะไม่อยากยุ่งกับเรานะครับเขาไม่อยากทำร้ายเราหรอก แต่เขาก็คือสัตว์ป่าแล้วก็มีสัญชาตญาณความเป็นแม่ด้วยนะครับดังนั้นการทำงานแบบนี้จะมีคนที่คอยดูแลความปลอดภัยตลอดเวลา นะครับคือ ต้องปลอดภัยให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ แต่น่าเสียดายมากๆที่ลูกตะโขงชุดนี้ไม่สามารถลืมตาออกมาดูโลกได้นะครับเพราะว่าไข่ไม่มีเชื้อนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะครับที่น่าประทับใจมากๆเลย ส่วนตะโขงที่เจ้าหน้าที่จับได้นะครับเราคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงว่ามันคือตะโขงที่มีคนเลี้ยงและหลุดออกมาครับเพราะว่าในธรรมชาติเนี่ย โอกาสที่จะเจอที่สมุทรปราการนี้แทบจะไม่มีเลย นะครับก็โอเคครับเราก็ได้ให้ข้อมูลความรู้กันพอสมควรแล้วนะก็หวังว่าสิ่งที่เราได้ทำได้อธิบายไปนะครับจะเกิดประโยชน์ให้กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ